สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สู้คดีกันมาเกินครึ่งทศวรรษแล้วนะคะสำหรับอีกหนึ่งตำนานก็คือคดีหวย 30 ล้านค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะยังพอจำกันได้นะคะ ก็คือร้อยตำรวจโทจรูญวิมูลหรือว่าลุงจรูญค่ะ ได้ไปขึ้นเงินรางวัลที่ 1 ลอตเตอรี่งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2560 นะคะ หมายเลข 533726 จำนวน 5 ใบค่ะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเนี่ย 30 ล้านบาท แต่ว่าต่อมาค่ะ นายปรีชาใคร่ครวญหรือว่าครูปรีชานะคะ ก็อ้างว่าลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเนี่ยมันเป็นของตนเอง แล้วก็ได้ยื่นฟ้องลุงจรูญนะคะ ฐานยักยอกทรัพย์ แล้วก็รับของโจรค่ะ คดีก็เข้าสู่การพิจารณาของศาลนะคะ ศาลชั้นต้นเนี่ยได้มีคำพิพากษายกฟ้องลุงจรูญในข้อหายักยอกทรัพย์ แล้วก็รับของโจร เนื่องจากพยานหลักฐานที่โจทยื่นมาค่ะ ศาลมองว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์ โจทก์จึงไม่ใช่ผู้เสียหายนะคะ ต่อมาศาลอุทธรณ์ก็มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นค่ะ เนื่องจากศาลเนี่ยพิเคราะห์แล้วนะคะ เห็นว่าโจทก์ไม่ใช่ผู้เสียหายจึงไม่มีอำนาจฟ้อง มากันที่ต่อมาก็จะเป็นศาลฎีกานะคะ ก็ยืนยกฟ้องตามศาลชั้นต้น แล้วก็ศาลอุทธรณ์เช่นเดียวกันค่ะ แต่ดูเหมือนว่าคดีนี้เนี่ยมันจะไม่จบลงง่ายๆนะคะ เพราะว่าครูปรีชาเนี่ยออกมาระบุว่าแม้ว่าคดีนี้เนี่ยศาลจะมีคำพิพากษายกฟ้องลุงจรูญ แต่ว่าตนเองในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องเนี่ยถือว่ายังไม่ได้แพ้คดี เพราะว่าคำพิพากษาของศาลยังไม่ได้ระบุค่ะ ว่าสลากที่ถูกรางวัลเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของใครนะคะ ขณะที่ทางฝั่งทนายตั้มค่ะ ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดก็ได้ออกมาระบุว่าศาลฎีกามีคำพิพากษาชัดเจนนะคะ ว่าครูปรีชาเนี่ยไม่ใช่เจ้าของสลากไม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องลุงจรูญได้ค่ะ จนเรื่องนี้ก็นำมาสู่การที่ลุงจรูญเนี่ยฟ้องครูปรีชาแล้วก็ทนายความของครูปรีชานะคะ ฐานร่วมกันฟ้องเท็จแล้วก็เบิกความเท็จค่ะ คุณผู้ชมคะแน่นอนว่าความจริงก็คือความจริงนะคะศาลจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ พิพากษาจำคุกครูปรีชา 2 ปีไม่รอลงอาญาในคดีฟ้องเท็จค่ะ วันนี้รายการอยากมีเรื่องคุยของเรานะคะ ได้รับเกียรติจากทนายตั้ม ทนายษิทราเบี้ยบังเกิดค่ะ ซึ่งเป็นทนายความของคุณลุงจรูญนะคะ ที่จะมาพูดคุยเรื่องนี้กันค่ะ สวัสดีและยินดีต้อนรับทนายตั้มค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องน้องลูกตาลครับ
ค่ะทนายคะโอ้โหคดีนี้มหากาพย์ยาวนานเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจมาก ความคืบหน้าคดีล่าสุดตอนนี้ก็คือศาลกาญจนบุรีนะคะ ได้พิพากษาจำคุกครูปรีชา 2 ปี ไม่รอลงอาญาในคดีฟ้องเท็จ อยากให้ทนายตั้มในฐานะที่ทนายความเป็นทนายความของลุงจรูญช่วยเล่ารายละเอียดคดีให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับคดีนี้นะครับก็คือเป็นคดีที่คุณลุงจรูญนะครับฟ้องกับครูปรีชาคดีแรกนะครับในเรื่องของการร่วมกันฟ้องเท็จนะครับมูลเหตุก็มาจากการที่ทางครูปรีชากับทนายวรยุทธ์เนี่ยร่างฟ้องครูปรีชา ร่างฟ้องลุงจรูญนะครับในเรื่องของ ว่าลุงจรูญเนี่ยไปยักยอกลอตเตอรี่30ล้านเขาไปรับของโจรลอตเตอรี่30ล้านเขาพอเขาฟ้องเรามาตอนนั้นเนี่ยเราก็สู้คดี กันมาตลอดนะครับแล้วก็ทางคุณลุงจรูญเนี่ยก็ชนะคดีตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็ศาลฎีกาจนคดีถึงที่สุดแล้วพอคดีถึงที่สุดเนี่ยศาลก็มาพิจารณาในคดีที่เราฟ้องกลับเขานะครับว่าไอ้สิ่งที่ครูปรีชาฟ้องมาเนี่ยมันเป็นเท็จแล้วมันทำให้คุณลุงจรูญเนี่ยเสียหายไหมนะครับซึ่งศาลเขาก็มองแล้วว่าครูปรีชารู้อยู่แล้วแหละว่าลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ของตัวเอง นะครับแต่กลับเอาข้อความอันเป็นเท็จเนี่ยมาฟ้องลุงจรูญเพื่อให้ลุงจรูญเนี่ยติดคุกติดตาราง
ค่ะ สักครู่นะคะคุณผู้ชมสัญญาณสะดุดนิดนึงทนายขาได้ยินไหมคะ ตอนนี้เสียงของทางทนายไม่ออกอะค่ะทางนี้ไม่ได้ยินเสียงของทางทนาย ลอง ยังไม่ได้ยินเสียงค่ะคุณผู้ชมคะสักครู่นะคะพอดีตะกี้เหมือนสัญญาณมันขาดไปนิดนึงทำให้เสียงหายเดี๋ยวรอทางทีมงานแล้วก็ทางทนายตั้มนะคะเช็คสัญญาณนิดนึงทนายลองพูดหน่อยค่ะ ยังไม่ได้ยินเสียงเลยค่ะ ลองกดออกแล้วก็กดเข้าใหม่ไหมคะเผื่อเสียงจะดีขึ้นคุณผู้ชมคะรอสักครู่หนึ่งนะคะต้องขออภัยจริงๆพอดีเมื่อกี้เหมือนสัญญาณมันกระตุกไปทำให้เสียงของทนายตั้มเนี่ยไม่ออกมานะคะวันนี้เรามาคุยเรื่องประเด็นร้อนตอนนี้อีกหนึ่งประเด็นก็คือบทสรุปของหวย30ล้านค่ะต้องบอกว่ามันเป็นมหากาพย์จริงๆนะคะเพราะว่าคดีนี้เนี่ยสู้คดีกันมาประมาณ6ปีเลยนะคะตั้งแต่ปี60หลายคนน่าจะพอจำกันได้เนาะว่าคุณลุงจรูญเนี่ยได้ไปขึ้นเงินรางวัลที่1นะคะลอตเตอรี่งวดวันที่1พฤศจิกายน ทนายตั้มมาแล้ว โอเคโอเคได้ยินเสียงแล้วค่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะทนายค่ะ
เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
รายละเอียดคดีว่ามันฟ้องเท็จเพราะว่าจะจงใจให้ลุงจรูญเนี่ยติดคุกติดตาราง
อ่า ใช่ครับแล้วก็ศาลก็เลยมีคำพิพากษาในวันนี้นะครับว่าครูปรีชาเนี่ยมีความผิดจริงนะครับแล้วก็
ค่ะ
จาก ศาลตอนแรกลงโทษจำคุกไว้3ปีนะครับแต่ว่าเห็นว่าคำเบิกความของทางครูปรีชาเนี่ยพอจะเป็นประโยชน์บ้างก็ลดให้1ใน3ก็เหลือ2ปีนะครับแต่ว่าศาลไม่รอลงอาญาให้นะครับเพราะว่าเห็นว่าครูปรีชาเนี่ย มีการกระทำที่เป็นลักษณะเป็นขบวนการ นะครับคือมีการปั้นพยานมาหลายๆคนมาเบิกความว่าครูปรีชาไปตลาดในวันที่มีการซื้อลอตเตอรี่ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยทางครูปรีชาเนี่ยไม่ได้ไปที่นู่นเลยไม่ได้ไปตลาดเลสซิตี้เลย นะครับ
อืมค่ะ
ศาลก็เลยมองว่าเป็นการขบวนการแล้วก็ทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้รับความเสียหายนะครับจึงมีความเห็นว่าให้ลงโทษจำคุก2ปีโดยไม่รอลงอาญา
อืมสรุปก็คือการที่ศาลเนี่ยตัดสินใจสั่งจำคุกเลย2ปีไม่ต้องรอลงอาญาเพราะว่าทางครูปรีชามีเจตนาที่เหมือนกับว่าให้ความเท็จทำเป็นขบวนการทำให้ไม่มีการรอลงอาญาอืมค่ะ
ใช่ครับเป็นขบวนการ ใช่ก็ถ้าเกิดว่าพวกพยานนะครับวันนี้ได้เข้ามาฟังคำพิพากษาก็ต้องหนาวๆร้อนๆแล้วแหละเพราะศาลท่านระบุไว้ชัดเจนเลยครับว่ามันเป็นลักษณะของการทำเป็นขบวนการ
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็พยานต่างๆที่มาเบิกความเนี่ยไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเลยนะครับก็มีโอกาสที่คนที่มาเบิกความเนี่ยต้องบอกก่อนว่าฟ้องเท็จเนี่ยโทษคดีอาญาเนี่ยโทษมันแค่5ปีสูงสุดนะครับแต่ว่าข้อหาเบิกความเท็จเนี่ยในคดีอาญามันโทษจำคุก7ปีมันจะโทษหนักกว่าเรื่องฟ้องเท็จอีก
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าต่อสู้แล้วศาลมองว่ามีความผิดเนี่ยโดนมากกว่า2ปีแน่นอน
อืม อืมค่ะทนายคะขอสอบถามบรรยากาศในศาลหน่อยว่าครูปรีชาเป็นยังไงบ้างอะคะเขามีอาการเครียดมีอาการกังวลไหมคะ
ก็ในศาลนะครับตอนที่ศาลอ่านคำพิพากษาเนี่ยครูปรีชาเขาก็ยืนขึ้นนะครับก็ดูลักษณะสีหน้าก็มีความไม่สบายใจอยู่แล้วแหละนะครับแล้วก็ บางช่วงบางตอนที่ทางศาลได้อ่านเนี่ยก็มีอาการสั่นของมือนะครับก็พยายามเอามือมากุมกันไว้แล้วก็บีบแน่นอย่างเงี้ยครับก็น่าจะมีความกังวลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วใครที่มาฟังคำพิพากษาต้องตกเป็นจำเลยเนี่ยก็คือกังวลกันทุกคนแหละนะครับ
อืม อืมๆค่ะเห็นว่าคดีนี้ยังรอลุ้นประกันตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับในขณะที่ผมกลับมานะครับตอนนั้นเนี่ยทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยเขาก็ได้ไปใส่กุญแจมือที่มือครูปรีชาแล้วก็พาไปที่ห้องใต้ถุนศาลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าศาลชั้นต้นเนี่ยจะให้ประกันเลยไหมนะครับหรือว่าจะส่งศาลอุทธรณ์นะครับแต่ว่าคดีมันไม่ได้คดีที่โทษหนักมากอะผมคิดว่าคงจะได้รับการประกันตัวแหละครับ
ค่ะ อ๋อพอหลังจากประกันตัวแล้วนี่ยังไงต่ออะคะ
ก็หลังจากประกันตัว
ในส่วนของแง่คดี
ในทางคดีนะครับทางครูปรีชาเขาก็ต้องอุทธรณ์คำพิพากษาอยู่แล้ว นะครับว่าเพราะเขาคิดว่ามีลุ้นในชั้นอุทธรณ์อาจจะรอลงอาญาให้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนทางทีมทนายของ
อืมค่ะ
คุณลุงจรูญเนี่ยทีมผมเนี่ยก็จะอุทธรณ์เหมือนกันนะครับขอให้ลงโทษเพิ่ม ให้หนักกว่าเดิม
อืม ค่ะค่ะแล้วทางคุณลุงจรูญพอทราบผลคำพิพากษาคุณลุงเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ทั้งคู่นะครับทั้งผมคุณลุงจรูญแล้วก็ครอบครัวเนี่ยก็ รู้สึกหายเหนื่อย นะครับเพราะว่าครูปรีชาเนี่ยฟ้องลุงจรูญฟ้องผมมาร่วม10คดีนะครับแล้วเราต่อสู้ตั้งแต่ตอน
อืม
ธันวาปี60จนถึงปัจจุบันนะครับ กินระยะเวลาไป 5-6 ปีเสียเวลาชีวิตไปมากเลยนะครับแล้วตอนนั้นถ้าแพ้พลาดแม้แต่คดีเดียวอ่ะลุงจรูญก็ติดคุกได้เลยแต่ว่าก็ยังดีนะครับต้องขอขอบคุณศาลยุติธรรมนะครับที่ให้ความเป็นธรรมกับทางคุณลุงจรูญแล้วก็ผมนะครับก็คือศาลยกฟ้องทุกคดีทุกชั้นศาลเลยนะครับ
อืม ค่ะอืมก็ทนายตั้มต่อสู้กับคุณลุงมาประมาณ6ปีมาถึงจุดนี้ถือว่าเราพึงพอใจมีความสุขดีใจไหมคะ
ก็รู้สึกพอใจมากนะครับ เพราะว่าแรกๆอ่ะถ้าใครได้ติดตามแต่ต้นๆนะครับ
อืม
ตอนที่ผมทำคดีนี้ใหม่ๆอ่ะมันตอนนั้นก็เหมือนกับว่าผมก็ยังไงอ่ะเพิ่งจะเข้ามาในวงการสื่อเพิ่งจะรู้จักกันนะครับ ตอนนั้นก็มีอุปสรรคอะไรเยอะแยะนะครับ
ค่ะ
ระหว่างที่ผมกำลังจะสืบตอนนั้นไต่สวน คดีของคุณลุงจรูญเนี่ยทุกวันจันทร์นะครับ เพราะต้องมีการไต่สวนก่อนเพราะมีการฟ้องตรง ตอนนั้นก็จะมีคนมาไลฟ์ด่าผมทุกวันอาทิตย์มาแฉแจ้งความมั่งเป็นอย่างเงี้ยเป็น 2-3 เดือนนะครับ
ค่ะอืม
สืบวันจันทร์ก็จะมาวันอาทิตย์แล้วมาทำให้ผมมาเสียสมาธิเสียอะไรนะครับ แต่ว่าเราก็พยายามที่เอาใจจดจ่ออยู่กับคดี นะครับ แล้วก็พอมาถึงวันนี้ผลมันออกมาอย่างที่เราคิดไว้แล้วเราตั้งใจทำกันมากทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผมหรือทนายอาคมอีกคนนึงนะครับ ก็รู้สึกพอใจกับสิ่งที่ออกมา แล้วก็ขอบคุณลุงจรูญด้วยนะครับ กับป้าลาวัลย์ที่ถึงแม้ว่าจะมีข่าวอะไรเกี่ยวกับผมขึ้นมา หรือว่าผมถูกดำเนินคดีอะไรก็แล้ว แต่เขาก็ยังมีความเชื่อมั่นในตัวผม แล้วก็ให้ผมทำคดีตั้งแต่ต้นมาจนจบ จนตอนเนี้ยนะครับ ก็สุขสมตามที่คุณลุงเขาต้องการทุกประการแล้ว
ค่ะตอนนี้มันยังเหลือคดีอะไรบ้างอะคะที่คุณลุงจรูญเขาได้ฟ้องครูปรีชาแล้วก็พรรคพวกเกี่ยวกับคดีหวย30ล้าน
ครับก็ยังเหลืออีก2คดีนะครับที่มีการฟ้องตรงและอีก1คดีที่มีการแจ้งความไว้2คดีที่มีการฟ้องตรงเนี่ยก็มีเรื่องของการครูปรีชาเจ๊บ้าบิ่นเจ๊พัด3คนเนี่ยร่วมกันเบิกความเท็จในตอนที่อายัดเงินลุงจรูญนะครับในคดีแพ่งแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นครูปรีชาแล้วก็พวกเซตพยานครึ่งตลาดนะครับที่มาให้การต่างๆว่าเจอครูปรีชาในวันนั้นนะครับในวันที่จริงๆแล้วครูปรีชาไม่ได้มาซึ่งพยานเหล่านี้ผมมองแล้วว่ามันเป็นการเตรียมกันมาทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะให้ครูปรีชาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ชนะคดีแล้วก็จะมีผมมีคลิปเสียงที่มีพยายามแบ่งปันผลประโยชน์กันว่าจะให้คนนี้ล้านหนึ่งให้คนนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรแบบนี้ นะครับ
อืม
แล้วก็ยังมีอีกคดีหนึ่งก็คือคดีที่ทางคุณลุงจรูญเนี่ยได้มีการแจ้งความไว้ที่กองปราบนะครับจริงๆก็แจ้งไว้ตั้งแต่ปี61แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ทางนั้นเขาก็รอคดีที่ผมสืบอยู่เนี่ยเอาเพื่อที่จะเอาผลคำพิพากษาเอาไปประกอบในคดีหลักในคดีนั้นด้วยนะครับอีก
ค่ะ
ไม่นานภายในปีนี้ผมก็คิดว่าจะต้องไปที่ศาลอาญาอีกเรื่องนึงนะครับ
อืมค่ะอันนี้คือมันเกี่ยวเนื่องกับที่ทนายตั้มได้โพสต์เฟซบุ๊กที่ติดแฮชแท็กว่าอย่าคิดว่าจะรอดไหมคะอันนี้หมายถึงกลุ่มเจ๊ๆไหม
ทั้งเจด้วยแล้วก็พยานครึ่งตลาดด้วยนะครับตอนนั้นนะมาแหมให้การกันสนุกสนานเลยนะครับมาเป็นแท็กทีมถ้าใครจำได้เนี่ยตอนนั้นผมยังบอกเลยว่าพยานนี่งอกใหม่เป็นถั่วงอกเลยนะคือมีมาเพิ่มใหม่อยู่ตลอดเพิ่มทุกวันนะครับเพิ่มไปเดี๋ยวจะติดคุกกันหมดแล้วครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles> เห็นทนายตั้มให้สัมภาษณ์ใช้คำว่าเดี๋ยวจะซวยกันครึ่งตลาดใช่เลยใช้คำนี้เลยนะคะ
ใช่ครับก็คนที่มาเบิกความนะครับอยู่ในตลาดทั้งนั้นนะครับร้านขายไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นนะครับมาแหมเห็นครูปรีชากันครูปรีชาไม่ได้ไปสักหน่อยนะครับ
อืม อืม <chuckles> ค่ะแล้วขอถามหน่อยว่าคดีหวย30ล้านที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่างครูปรีชากับลุงจรูญที่ผ่านมาทนายตั้มคิดว่าเรื่องเนี้ยมันสะท้อนให้สังคมได้เห็นอะไรบ้าง
ความโลภของคนครับ คือการที่มันไม่ใช่ของของเราอะนะครับแล้วเราพยายามว่าเห็นเงินมันจำนวนเยอะเงินมันต้อง30ล้านพยายามที่จะทำให้เป็นของเราโดยไปการ ปั้นแต่งพยานมาแล้วก็พยายามที่จะยกผลประโยชน์ก้อนนี้ให้คนนู้นคนนี้เพื่อที่จะให้มาเจือสมในคดีตัวเองแล้วก็ให้ตัวเองชนะคดีได้ นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ย มันก็แพ้หลักความเป็นจริงหลักวิทยาศาสตร์เพราะหลักวิทยาศาสตร์บอกแล้วว่าพวกนี้ไม่ได้ครูปรีชาไม่ได้ไปศาลเลยนะครับและท้ายที่สุดคนที่โลภอยากไปได้ของคนอื่นนะครับคนที่มาให้การเป็นพยานเท็จท้ายที่สุดก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
อืม
นะครับ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นบทเรียนให้กับใครหลายคนที่อาจจะมีแนวคิดที่ไม่ค่อยดีแบบนี้ไหมคะ
จริงครับก็เป็นบทเรียนเลยครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ วันนี้ศาลพิพากษามาโดยไม่รอลงอาญาเนี่ย จะได้ให้หลายๆคนเนี่ยเห็นเลยว่า ถ้าเกิดว่าไปอยากได้ของคนอื่นนะครับแล้วพยายามที่จะไปฟ้องให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะรู้ว่าเขาอาจจะแบบไม่มีพรรคพวกไม่กล้านะครับอย่างเคสของทางคุณลุงจรูญเนี่ยตอนแรกเนี่ย พวกของครูปรีชานี่ระดับผู้การจังหวัดเลยนะครับแล้วก็ตำรวจทั้งนั้นเลยที่มาเป็นพวกของเขานะก็คิดว่าตัวเองได้เปรียบนะครับก็เลยมารังแกกับคนที่ไม่มีทางสู้แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยทางลุงจรูญเนี่ยเขาเข้ามาหาผมแล้วผมไม่ได้กลัวพวกตำรวจพวกนี้อยู่แล้วนะครับผมก็สู้แล้วเอาความจริงเนี่ยมาให้ศาลเห็นนะครับอย่างที่ครูปรีชาบอกความจริงมีหนึ่งเดียวครับวันนี้ความจริงมีหนึ่งเดียวก็ขาข้างนึงก็ไปอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะทนายตั้มคะพูดถึงประโยคนี้ต้องบอกว่าครูปรีชาพูดบ่อยจริงๆไอ้ที่บอกว่าความจริงก็คือความจริงจนถึงตอนนี้ค่ะอันนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วทนายตั้มอยากจะบอกอะไรกับคุณครูปรีชาบ้างคะ
ครูปรีชานะครับยังเหลืออีกหลายคดีที่จะต้องถูกดำเนินคดี นะครับถ้าเกิดเขามีกุญซือที่ดีหรือคิดได้ นะครับเขาต้องบรรเทาผลร้ายแล้วครับเพราะว่า ผมนะต่อให้มี10ทนายวรยุทธ์ก็มาสู้คดีนี้ไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าเพราะผมเก่งนะครับแต่เป็นเพราะข้อเท็จจริงเนี่ยคุณลุงจรูญเนี่ยเขาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่จริงๆแล้วหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เราค่อนข้างที่จะแน่นนะครับถ้าเกิดครูปรีชาฉลาดสักนิดนึงนะครับคดีต่อๆมาไม่ต้องสู้แล้วครับรับสารภาพแล้วก็พยายามเยียวยาคุณลุงจรูญนะครับโทษหนักจะได้เป็นเบาจากโทษจำคุกเนี่ยนะครับ2 ปีอาจจะเหลือแค่ปีเดียวหรืออาจจะเหลือแค่6 เดือนก็ได้ นะครับแต่ว่าคุณลุงจรูญเนี่ยเขาก็คงจะไม่อยากไกล่เกลี่ยนะครับแต่ถ้าจะมาชดใช้ค่าเสียหายโดยที่คุณลุงจรูญไม่ถอนฟ้องอ่ะเขายินดี
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะเราได้พูดคุยกับทนายตั้มซึ่งเป็นทนายของคุณลุงจรูญนะคะเกี่ยวกับคดีมหากาพย์หวย30ล้านนะคะวันนี้ศาลกาญจนบุรีมีคำพิพากษาจำคุกครูปรีชา2ปีไม่รอลงอาญาค่ะซึ่งจากที่คุยกับทนายตั้มก็ยังมีคดีอื่นๆอีกที่รออยู่นะคะเราก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะจบลงยังไงรวมถึงตอนนี้ก็มีการยื่นลุ้นครูปรีชายังลุ้นประกันตัวอยู่ด้วยนะคะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณทนายตั้มมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับรายการของเราขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับน้องลูกตาลครับ
ค่ะขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะคะที่ติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ